อยู่กันในเกม Minecraft กับผม Dark Fox นั่นหมายก็อยู่กันใน mod ของ Twilight Forest กันใน part สุดท้ายและกันใน part นี้นะฮะก็ สำหรับในคลิปนี้ผมก็จะไปไล่ล่านะฮะเจ้า ยักษ์แล้วกันนะฮะก็แล้วก็ผมจะไล่ล่าอีกตัวหนึงก็คือมันจะเป็น quest lamb หรือว่าแกะไอ้เป็นแกะให้ quest นะฮะ แต่ก่อนนะผมจะทำการ warp ไปที่นะฮะ ไมก่อนละกันนะฮะอันนี้เลย โอเค warp ไปฮะ มันก็แบบจะมีนี่ครับเป็น obsidian ให้เราขุดเอาไอ้ตะเกียงนะฮะแต่ว่า ไอ้ตะเกียงนี่มันถึงแม้มันจะเอามาได้แต่ว่ามันจะไม่เปิด biome ไว้ตรงนั้นให้อะที่มันเป็นปราสาทนะ มันจะมีปราสาทอีกปราสาทหนึ่งนะใน mod อันนี้นะแต่ว่า ไอ้เวอร์ชัน mod ของอันเนี้ย 1.12.2 อ่ะมันไม่สมบูรณ์นะฮะ มันก็เลยไม่มีอะไรเลยผมก็ไปดูไปแล้วแหละแต่ว่าผมจะ <laughs> มาทำอันนี้ให้ดูแล้วกันนะมันเป็นภารกิจไงอันนี้โอเคนั่นก็ผมจะทำการหามันจะเป็น obsidian อันเล็กๆอยู่นะฮะ อันนี้ไงด้านหน้าเลยฮะ เราก็ต้องเอาที่มันเป็นถั่วนะฮะเหมือนแบบเป็นถั่วในเรื่องของแจ็คผู้ฆ่ายักษ์หรือเปล่านะฮะ แต่ว่าตรงนี้มี creeper อยู่ด้านหน้าดีกว่าแล้วก็ยิง creeper ก่อนแล้วกันนะฮะ รู้สึกจะ frame rate ตกอีกแล้วนะฮะอย่า crash ก็พอแล้วนะฮะ ต้องการเป็นไอ้ cobblestone ก่อนแล้วกันผมก็ลืมเอามานะฮะ จะต่อตัวขึ้นไปเอาไง เอาที่เก็บไปแล้วก็เอา cobblestone มาแล้วกันนะฮะ เอาอย่า lag ซี่นะฮะ ใจหายหมดเลยเฮ้ยแต่ก่อน skeleton ว่าแล้วไง มาเลยเพื่อนมาเข้ามาเข้ามา ยิงไปหนึ่งทีฮะตายแล้วก็มีอีกหรือเปล่านี่ฮะตรงนี้ไง เฮ้ยหลัง หลังเหมือนจะมีนะ เหมือนมีเสียงมีปะโอเคเคลียร์ฮะไม่มี นั่นก็จะต่อบล็อกแบบนี้แล้วกันโอเคฮะไป แล้วก็กล่องอันนี้ไง มันก็จะมีเป็นบล็อกอันนี้ฮะอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแล้วก็เก็บมาก่อนแล้วกัน เก็บมาเก็บมาเก็บมานะฮะ แล้วก็เป็นอันนี้ฮะเป็น magic bean หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะฮะมันอ่านถูกหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้นะฮะโอเคนั่นก็ จะทำการนะฮะ กลับไปที่เดิมแล้วกันอันนี้คือเป็นเนื้อของ Hydra นะมันจะกินแล้วมันจะ regen นะนี่ไง regeneration ด้วยสุดยอดนะ แล้วก็ อันนี้คือบล็อกอะไรเนี่ย ไอ้นี่คือมันเป็นถ้ำของ troll นะฮะ นี่ไงเป็น troll อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ น่าจะเป็นของประดับหรือเปล่าทำอะไรไม่ได้นะฮะโอ้ตรงนี้โคตรมืดเลยมืดมากนะฮะ แล้วผมก็จะทำการนะฮะขึ้นไปเลยแล้วกันนะฮะ นั่นก็จะขุดไปแล้วกันโอเค ก็ด้านบนนะฮะ เราขุดไปกันเลย ขุดไปขุดไปขุดไป แต่ว่าผมยังไม่เจอ troll เลยฮะในถ้ำอันนี้หรือว่ามัน respawn หรือเปล่า <laughs> นะฮะ น่าจะ respawn นะโอเคผมจะทำการ warp ไปก็แล้วกันนะฮะไปที่ไม้แล้วกันอันนี้โอเคฮะ ขึ้นมาด้านบนแล้วตอนนี้แล้วก็ เราก็ต้องเอาเจ้าเมล็ดถั่วนะไปวางไว้ที่ตรงด้านล่างนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยละกันนะฮะอันนี้มาก่อนละกันบล็อกต่อตัวนะฮะ เราต้องขึ้นไปบนนี้ไง แล้วก็ต่อตัวขึ้นไปเลยละกันนะฮะ ขอแค่เกมอย่า crash ก็พอแล้วถ้าเกิดเราวางถั่วนี้มันจะแบบ เป็นเหมือนแบบเป็นเถาวัลย์ขึ้นไปอะนะ เหมือนเป็นแบบนิทานแจ็คผู้ฆ่ายักษ์นะฮะโอเคอันนี้คือผมต่อตัวขึ้นไปแล้วนะฮะ โคตรสูงอะบอกเลยฮะ แต่เราก็ต้องเอาไอ้ถั่วนี้ไปวางไว้ตรงด้านล่างหรือเปล่าวะแต่ก่อนนะผมก็ไม่เคยทำเหมือนกันนะอันนี้ เอามาเลยแล้วกัน แล้วก็ วางอ่ะทำไมวางไม่ได้แต่ก่อนนะ มันวางไม่ได้เหรอมันต้องวางข้างใต้ตรงนี้เหรอเดี๋ยวก่อนนะโคตรมืดอะมืดมาก โอเคฮะเอ้ยเอาแหลกแหลกโอเคฮะเอาเรียบร้อยแล้วโอเคนี่ไง ก็เป็นแบบนี้เลยนะฮะแต่ว่าผมจะทำการวาร์ปแล้วกัน <laughs> ขี้เกียจขึ้นไปไงแต่ผมจะอันนี้กันแสงฮะ ขอดูบล็อกหน่อยสิมันเป็นสีอะไรโอเคสีเขียวฮะ เป็นแบบเป็นเหมือนเถาวัลย์น่ะนะฮะนี่ไง ขึ้นไปแบบโคตรสูงอะนะฮะ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะ แต่ขอขึ้นไปดูดิ มีของปะเนี่ย <laughs> มีของหรือเปล่านะ เฮ้ยอย่าหลุดอย่าหลุดอย่า crash นะ ขอร้องเถอะนะฮะ โอเคก็ใหญ่โตมากผมวาร์ปขึ้นไปก็แล้วกัน <laughs> ขี้เกียจเดินขึ้นไปอะมันช้านะเสียเวลา โอเควาร์ปไปเลย เอาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ warp มาผิดไม่ใช่มันไม่ใช่ตัวเกสดิตัวแก๊สนะฮะ โอเค warp อันนี้อันนี้เลยไงนั่นแหละนะฮะกดผิด ผมตั้งชื่อเหมือนกันไง แล้วก็มันจะมีหมูด้วยแบบบนนี้นะฮะ เป็นเมฆนะไอ้บล็อกอันนี้คือเมฆแล้วก็มีเป็นอะไรก็ไม่รู้ตรงนี้นะฮะด้านหน้า แล้วยักษ์อะ ยักษ์อยู่ไหนเนี่ยยักษ์ โอ้นี่ไงฮะยักษ์สตีฟ <laughs> ยักษ์สตีฟนะโอเคมาเลยยิงเข้าไปหนึ่งทีแล้วกันมีตัวใส่ชุดเกราะด้วยนะ มันจะ drop เป็น pickaxe นะฮะยักษ์แล้วก็เป็นดาบยักษ์นะฮะเป็นของ stone นะเป็นหินนะ <laughs> เป็นของหินนะฮะนี่ไง อันโคตรใหญ่นะฮะ ใหญ่มาก ใหญ่โตมโหฬารนะฮะ โอเคเอามาเลยแล้วกันเป็น pickaxe นะฮะ เป็น Giant Pickaxe นะอันนี้ อันโคตรใหญ่นะฮะ แล้วผมลองขุดสิมันขุดได้หรือเปล่าอันนี้คือเป็นบล็อกไอเนี่ยเป็นบล็อก Giant นะโอเค drop มาด้วยฮะเก็บมาแล้วกัน เป็น Giant Cobblestone นะฮะอันนี้ โอเคเฮ้ยนี่มัน Magic Map โอเคแป๊บนึงที่กดผิดกดมั่วตัวเลยฮะ โอเคแล้วผมจะทำการวาร์ปไปที่ ไอ้ไมค์ของไอ้เจ้านี้ฮะเจ้า troll แล้วกันโอเคฮะวาร์ปมาแล้วแล้วก็ต้องการลงไปฮะ แต่เราก็ต้องไปหาเจ้าไอ้นี่ฮะเป็น Giant Obsidian นะฮะ มันจะอยู่แถวนี้แหละนะฮะเดินแบบเรื่อยๆเลยนะฮะลิ้นชอบพันกันไปแหละโอเคไปฮะเอ้ยนี่มัน troll นี่หว่าเจอแล้วฮะ มา spawn แล้วเย้ยถอยก่อนถอยก่อนสวัสดี troll นี่ไงนี่ไงติดไฟไปเรียบร้อยตายนะฮะ เราเจอแล้วว่า troll นะฮะ นึกว่าคลิปนี้คือจะไม่เจอแล้วนะฮะเพราะว่าจะจบแล้วนะฮะ mod นี้ โอเค อันนี้คือเป็น part จบแล้วเป็น part สุดท้ายนะฮะ เป็นการส่งท้ายให้กับ mod Twilight Forest นะฮะในคลิปนี้ อันนี้ทองนี่หว่า มีแบบมีแร่เยอะในถ้ำเนี้ย แร่อย่างเยอะเลยฮะ โอเค ก็ด้านหน้านี้เลยฮะ เป็น Giant Obsidian โอเค เมื่อตะกี้นี้ก็คือพื้นที่ผมมันเต็มก็เลยแบบออกไปเคลียร์พื้นที่นะฮะ <laughs> ดีที่มันแบบไม่ แบบว่าไม่หลุดอะนะฮะ ไม่แบบรีไปใหม่อะโอเคมา เราจะเอาอันนี้เก็บไปก่อนละกัน อันนี้มาฮะ มันมืดมากอะแถวนี้ มันเหมือนจะมี troll อยู่ ผมเห็นว่าแวบหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แถวนี้ต้องระวังว่ะ มีเป็นเหล็กด้วยตรงนี้ฮะ เยอะมากเลยเหล็ก นู้นไง troll ฮะ อยู่ตรงนู้นเลย มืดๆ จะมาไหมนาย อย่านะ อย่านะ เกิดนายมาแล้วนายตายนะเพื่อน เอาอัน นี้เก็บก่อน แล้วก็เอาเป็นอันนี้มาต่อตัวแล้วกัน มันต้องขุดหรือเปล่าวะ มันต้องขุดด้านบนหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะ แต่ว่าลองขุดอันนี้สิ โอ้โห มันขุดแบบ vein miner เลยนี่หว่า นี่ฮะ ดีว่ะ เฮ้ย มันโคตรดีเลยฮะ ขุดทีเดียวแบบไปหายทั้งบล็อก <laughs> หายไปทั้งแถบหนึ่งเลยตรงนี้นะฮะ เฮ้ย มันโคตรเจ๋งอ่ะ เฮ้ย ไอ้นี่เจ๋งมากอะ ไอ้ pickaxe ยักษ์เนี่ย โคตรเจ๋งเลยนะฮะ แต่ว่าตรงนี้คือมัน <laughs> มืดตึ๊บเลยฮะ เดี๋ยวก่อนนะ ต่อตัวพอไหมเนี่ยบล็อกอ่ะ มัน <laughs> ไอ้ cobblestone นี่มันใหญ่โตนะฮะ โอเค เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน แป๊บนึงนะ เราสามารถขุดทะลุไปได้หรือเปล่าวะ มันต้องลองขุดดูนะฮะ แต่ว่ามันขุดนานแบบสุดๆเลย <laughs> นะฮะ แต่มันก็ขุดพังได้ไง อันนี้ ขุดไปฮะ เรื่อยๆเลย แล้วกัน ไม่ตัดคลิป เพราะว่าขี้เกียจตัด <laughs> นะฮะ ขุดไป ขุดไป โห มันแตกยากมากนะฮะ มันแบบ มัน <laughs> นี่ไง มันเป็น obsidian เลยนะ โอเค หายไปทั้งแถบนะฮะ มันเป็น obsidian ยักษ์ไง ต้องขุดอีกฮะ ขุดไปเรื่อยๆเลย ตอนนี้ ขุดไป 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 เร็วเข้า เร็วเข้าสิ เดี๋ยวคลิปยาวนะฮะ แตกหรือยังเนี่ย เร็ว เร็ว นิดเดียว นิดเดียวเอง แต่ก็นานอยู่นะ <laughs> นิดเดียว แต่โคตรแบบโคตรนานนะฮะ รอต่อไป โอเค เรียบร้อยฮะ นี่ไง เจอกล่องแล้ว มันก็จะมีเป็นอันนี้ฮะ ปักไฟก่อน เป็นไอ้นี้ แล้วก็นี่ฮะ เป็นไอ้เนี่ย เป็นตะเกียงนะฮะ แต่ว่า ไอ้ map ต่อไปคือมันเป็น map ที่ยังสร้างไม่เสร็จนะฮะ ในเวอร์ชันอันนี้ไง มันต้องเล่นแบบเป็นเวอร์ชันใหม่ๆ เช่น 16.5 นะฮะ หรือว่า 1.17 แบบเนี้ย ถึง 19 นะฮะ กินนะนี่ก่อนละกัน เพิ่มเลือดนะฮะ แล้วตรงนี้เหมือนจะมีโทอยู่นะ ด้านล่างล่ะมีอะไรหรือเปล่านะฮะตรงนี้มีเป็นทองเราขุดทองได้ปะเนี่ย <laughs> นะฮะผมว่าแตกหรือเปล่าเนี่ยฮะ มันเป็น pickaxe โอเคฮะมันเป็นหินไงมันไม่ใช่เหล็กนะฮะ โอเคอันนี้ก็ขุดได้นะขุดแบบเป็น vein miner มันโคตรเท่เลยว่ะมันโคตรเจ๋งนะฮะ pickaxe อันนี้เจ๋งมากนี่ไงขุด cobblestone ไม่ใช่ดิ <laughs> cobblestone อะไรขุดไอ้ถ่านหินนี่แบบได้เยอะเลยฮะได้แบบหมดทุกอันเลยเนี่ยฮะประมาณนี้เลย เริ่มจะแบบมึนๆแล้วฮะตอนนี้ <laughs> เริ่มมึนแล้วโอเคเก็บอันนี้ก่อน แล้วก็เอานี่มาต่อตัวขึ้นไปนะฮะ จัดไปต่อไปเลยต่อไปเลย แล้วก็ต้องต่อขึ้นไปบนนี้โอเคฮะ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เราจะมาหา troll แล้วกัน troll อยู่ไหนวะเนี่ย troll ตรงนี้ปะเนี่ยเมื่อกี้เห็นอยู่นะ ขอไฟหน่อยโอเคตรงนี้ มันอยู่ไหนเอ่ย มันมาแล้วฮะมันตีผมแล้วตีผมแล้วติดไฟด้วยนะ <laughs> มันเป็นเพราะชุดเกราะอันนี้เลยนะฮะตายไปเลยเรียบร้อย มีอีกปะเนี่ย แต่ขอดูสำรวจก่อนละกันสักครู่หนึ่งนะฮะเฮ้ยหวัดดีแม่มดตายฮะ นัดเดียวตายเลยมันก็3นัดนั่นแหละเพราะว่าธนูนี้มันยิง3นัดนะฮะ ตรงนี้ก็มีเป็น obsidian เต็มเลยฮะ เราสามารถหาได้แบบเรื่อยๆเลยนะไอ obsidian อันนี้โอเคนั้นก็ warp กลับแล้วกัน ผมจะทำการ warp ไปที่ไหนดีเดี๋ยวก่อนนะ ไปที่ไม้แล้วกันนะไปแบบ ผมจะไปทำให้ดูนะ ว่าไอ้ตะเกียงอันนี้มันทำอะไรได้นะฮะก็คือมันจะสามารถไอ้ทำลายไอ้เนี่ยไอ้เถาวัลย์อันนี้ได้นะเป็นแบบเป็นเถาวัลย์หนามหรือเปล่าอันนี้ เอามาฮะ แต่ว่า ไอ้ที่มันเป็นบอสไอ้ปราสาทเนี่ยมันบั๊กนะมันยังไม่มีไง โอเคมาฮะก็จะลองดูฮะนี่ไงก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะมันจะสามารถเผาไอ้พวกนี้ได้นะฮะ แต่ว่า ขืนไปมันก็ไม่มีอะไรอยู่ในปราสาทอันนั้นนะฮะนั่นก็ผมจะทำการนะตัดคลิปไปที่ผมไปเจอไอ้เจ้าไอ้ Questing Lamb แล้วกันนะเป็นแกะให้ quest นะโอเคก่อนตัดคลิปก่อนแล้วกันสักครู่หนึ่งนะฮะ มาแล้วก็ตัดคลิปกันมาตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะเราก็มาเจอกับเจ้า Questing Lamb นะฮะเป็นแกะที่ให้ quest นะฮะเราต้องแบบเอา ไอ้ เนี้ยหนังแกะนะฮะเป็นขนแกะเนี่ยแบบแต่ละสีอะมาให้มันทุกสีนะ ย้ำว่าต้องทุกสีในเกมนี้นะฮะโอเคนี่ผมก็เตรียมมาแล้วทุกสีเลยฮะมันจะแบบตามเราด้วยนะถ้าเกิดเราถือเป็นขนแกะอันนี้ฮะนี่ไง หวัดดีฮะหวัดดีนาย ขอแบบว่ามุมสวยๆได้หรือเปล่าจะทำปกคลิปนะฮะ ผมว่าแกะนี่คือมันสวยนะเนี่ยมันแบบมันมีพวก ลวดลายต่างๆนานานะมีแสงตรงที่เท้าด้วยนะฮะสุดยอดไปเลย โอเคมาปะเนี่ยทำไมมันยืนนิ่งเลย <laughs> ยืนนิ่งเลยฮะยืนแบบนิ่งเลยอะ ฮัลโหลนายทำไมนายยืนนิ่งอะ ทำไมไม่ตามมาเนี่ยนายแต่ว่าในเขต biome นี่คือเป็นเขต biome ของ Enchanted Forest นะเป็นเขต biome ของแบบเป็นป่าสีรุ้งนะฮะโคตรสวยอะเขต biome นี้โอเคเดินไปแล้วฮะ ดีนายนะฮะโคตรน่ารักเลยว่ะตัวนี้ฮะ ถ้าเกิดว่าเราให้เจ้าขนอันนี้หมดอะขนแกะหมดอะมันจะ ให้ของรางวัลเรานะฮะโคตรดีบอกเลยฮะว่าโคตรดีมากๆโอเคใส่ไปเลยแล้วกันนะฮะ ใส่ไปใส่ไปโอเค มันจะแบบตัวยาวขึ้นนะถ้าเกิดเราใส่ขนแกะไปให้มันนะฮะโอเคนี่ เริ่มแบบจะยาวขึ้นยาวขึ้นนะ <laughs> โอเคเฮ้ยอย่าเดินหนีสิเดินหนีไปไหนเนี่ย ไม่เอาเหรอขนแกะอ่ะนาย โอเคฮะโอเคให้ไปให้ไป ให้ไปเลยตัวเริ่มยาวขึ้นแล้ว เรามีอีกเยอะนะฮะนี่ไงทุกสีเลยในเกมนี้เรามีหมดนะฮะ โอเคไป แล้วก็ให้สีดำไป เอาเฮ้ยไปกดวางทำไมวะเนี่ย ทุบทิ้งฮะ แล้วก็โอเคมันเก็บไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย โอเคมันเก็บไปแล้วฮะนี่ไงสีดำอยู่นี่แหละ แล้วก็ให้สีแดงไปเขียวแล้วก็สีไอ้นี่ฮะบราวน์ สีน้ำเงินนะฮะแล้วก็ม่วงแล้วก็ฟ้าอ่อนหรือเปล่าอันนี้ <laughs> โอเคฮะแล้วก็ขาดอีกสีหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยมันขาดอีกสีหนึ่งเหรอเดี๋ยวก่อนนะ อ๋อสีขาวผมลืมใส่ <laughs> ให้มันโอเคฮะโอเคมา นั้นก็ผมจะล่อไปที่ตรงนี้เลยแล้วกันนะเดี๋ยวมันจะบั๊กไง ให้มาตรงเขตแบบตรงนี้แล้วกันโล่งๆแล้วกัน <laughs> มัน มีพวกหญ้าเยอะตรงนั้นน่ะแล้วมันไปยืนนิ่งตรงนี้นะฮะโอเคนั้นก็ใส่ไปเลยแล้วกันนะรอฮะรอโอเคเรียบร้อยครับปลดล็อก achievement แล้วแล้วก็ drop หัวแล้วแล้วก็มีพวกนี้ฮะ พวก diamond พวก emerald นะแล้วก็เป็นไอ้เหล็กนะฮะแล้วก็ lapis กับทองด้วยโอ้โหมันโคตรดีแล้วก็มีเป็นไอ้เข่ามันปะเนี่ยนะฮะเนี่ยตัวมันยาวขึ้นแล้ว ตัวนี้แบบโคตรยาวนะฮะยาวมากเลย เป็นรถไฟ <laughs> เป็นรถไฟเลยฮะ มันอยู่แบบฮาๆดีว่ะ ใครแม่งเป็นคนคิดวะเนี่ย <laughs> โอเคฮะก็จะเป็นประมาณนี้เลยแล้วกันนะสำหรับเจ้า Questing Ram นะฮะเป็นแกะให้ quest นั่นเองนะฮะโอเคก็ต้องบอกลากันแล้วนะเจ้าแกะตัวนี้ไปแล้วไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวผมขอสำรวจเจ้า biome ของ Enchanted Forest สักครู่หนึ่งแล้วกันนะผมว่าสวยอะ biome มันนี้นะฮะนี่มันมีแบบเป็น ต้นไม้หลากสีสันนะฮะ อย่างสวยอะแล้วก็แหลก <laughs> แหลกด้วยนะเนี่ยเฮ้ยไอ้นี่มันนกอะไรวะเนี่ยนกตัวสี เหลืองๆนะฮะ ไม่เคยเห็นนะ นกตัวโคตรเล็กแล้วก็บินแบบ ค้างๆ <laughs> โอเคมันโหลดแบบไม่ทัน นี่ฮะโอ้โหต้นไม้แบบเป็นใบไม้โคตรสวยเลยนะฮะ โดดข้ามไปได้เรียบร้อยแล้วก็ตรงนี้ฮะ วิถาวันก็เป็นสีอื่นว่ะเป็นหลากสีว่ะสุดยอดนะฮะในเขตไบโอมอันนี้ สวยงามอ่ะ โอ้แม่งสวยงามมาก ตรงนี้คือแบบเหมาะในการสร้างบ้านเป็นอย่างยิ่งอ่ะนะฮะเพราะมันสวย <laughs> โคตรสวยเลย นะฮะ โอเคแล้วก็เดินต่อไปแล้วกัน มีกวางนะตรงนี้แล้วก็ ก็มีพวกหิ่งห้อยต่างๆนานามากมายแต่ว่าผมชอบเถาวัลย์ว่ะเถาวัลย์โคตรสวย แล้วก็ไอ้พวก <laughs> ใบไม้นะนี่เป็นสีแบบสีม่วงสีแดงสีต่างๆนานานะฮะแล้วก็ตรงนี้ โหมันยังสวยเลย แล้วตรงนี้อ่ะ ตรงนี้มีตัวแปลกๆปะเนี่ย โหตรงนี้จุดนี้แบบสวยงามนะ ผมไม่สวยงามมากเลยจุดนี้ เนี่ยถ้าเกิดเราสร้างบ้านตรงเนี้ย ผมว่าเหมาะมากอะแต่ว่าผมจะจบแล้วไง <laughs> นะฮะสิ้นสุดแล้ว ใน part นี้โอเคกลับกันดีกว่า แล้วก็ผมจะมี biome อีกหนึ่ง biome นะที่ผมแบบแนะนำนะคือเป็น biome new แล้วกันที่ผมตั้งเอาไว้ <laughs> มันจะเป็นเขต biome นะฮะเป็นอันนี้เลยเป็นสีแบบ เนี่ยเดี๋ยวก่อนนะรอให้ map มันโหลดก่อนเนี่ยเป็นสีแบบส้มๆนะฮะนี่ไงเป็นเขต biome ที่สวยงามอ่ะ แล้วก็ท้องฟ้าคือเป็นสีม่วงนะฮะแล้วก็มีเป็นใบไม้ร่วงลงมาด้วยนะฮะ เป็นใบไม้สีส้มๆนะฮะจัดว่าสวยอีกแล้วอ่ะ biome นี้ผมแบบไม่เคยเจอนะ แล้วก็มีเป็นฟักทองนะฮะ ผมมันโคตรสวยอันเนี้ยสวยจริงนะมีเป็นแบบ อันนี้มันหล่นลงมาใบไม้อ่ะ อย่างงามเลย biome อันนี้นะฮะ แล้วก็ท้องฟ้าเป็นสีม่วงด้วยแล้วก็มีเป็นอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ตรงนั้น บัตีหัวฟักทองเรืองแสงด้วยนะอันนี้โคตรดีเลยนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ สำหรับในเขต biome อันนี้มีหมาด้วยนะฮะโอเคนั้นก็ขอตัดคลิปก่อนแล้วกันผมกลัวมันจะหลุดไง <laughs> กลัวเกมจะ crash นะโอเคฮะ มาถึงที่บ้านแล้วตอนนี้ แล้วผมก็จะทำการนะฮะทดสอบเจ้าไอ้อันนี้แล้วกันนะมันเป็นไอ้เนี่ยเขาอันเนี้ย มันจะทำแบบนี้ได้ฮะแล้วผมจะทำให้ดูเลยแล้วกันว่ามันทำอะไรได้นะฮะอันนี้ เป็นเขาของไอ้แกะ กดค้างก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะมันจะขุดดินหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะมันทำอะไรนะมันขุดดินผมว่าขุดดินนั่นแหละ เนี่ยฮะ กดค้างสิกดค้างไปฮะ จะเกมจะ crash ไหมเนี่ยกลัวเกม crash จังเลยฮะ อย่า crash นะเกมนะฮะขอร้องเถอะ เนี่ยฮะขุดดินไปเลยขุดลงไปเลยนะฮะโอ้มันขุดแบบ รวดเร็วฉับไว ผมไม่เร็วมากโอเคฮะ เก็บเดี๋ยวเก็บบล็อกก่อนเดี๋ยวมันจะ lag พวกบล็อกนะฮะพวก item ตก ขุดไปเลยขุดไปเลย มันโคตรสะดวกกว่านี้นะฮะ โอ้ถ้าเกิดมีต้นเกมนี่แบบจะดีมากเลยไอ้เข่าวันเนี้ยนะฮะ โอเคงั้นก็กลับกันดีกว่านะเป็นบล็อก gravel อันนี้ต่อขึ้นไปเลยแล้วกัน แล้วก็กลับไปบ้านกันเลยเอาล่วงตรงนี้ โอเคฮะปิดไปเลย ไป กลับไปวางเจ้าไอ้ Questing Ram Trophy แล้วกันนะฮะ แล้วก็จะทำภารกิจเสร็จสมบูรณ์แล้วนะฮะใน mod อันนี้แล้วมีแบบบอสทุกตัวแล้ววางไปเลยเรียบร้อย ครบทุกตัวนะฮะก็จะมีเป็นเจ้านากะ แล้วก็ลิส แล้วก็มิโนชรูม แล้วก็แพนทอมไนท์แล้วก็ อาแกสนะฮะ แล้วก็ไอ้สโนควีนอันนี้ แล้วก็ไฮดรา แล้วก็ Questing Ram นะฮะจัดว่าโคตรเท่เลยบอสประมาณสัก8ตัวนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะในคลิปนี้ถึงเวลาบอกลาโลกของ Twilight Forest ป่าสนธยากันแล้วนะฮะ แล้วผมจะไปหา mod อื่นๆมาเล่นแล้วกันนะเดี๋ยวต้องไปหาอีกอะว่า mod อันไหนคือมันแบบมันน่าสนใจนะฮะที่ผมจะเอามาเล่น โอเคฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะเอ้ยตามันเรืองแสงด้วยว่ะนะฮะไอ้ Questing Ram อ่ะมันโคตรเท่เลยว่ะอันนี้ มันเท่มากอ่ะมันเรืองแสงด้วยอ่ะ โอ้โหแม่งสุดยอดไปเลยฮะ โอเค ก็ถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้ก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วละกันผมชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะก็เจอกันใหม่ใน mod หน้าละกันก็บ๊ายบาย